สวัสดีครับคุณมอนครับสวัสดีครับท่านฟังครับผม
เอามาตลาดจะปิดแล้วตัวไหน
Super ครับ ราคาบาท67ถึง บาท70ไปนะครับแนวต้านอยู่บาท90 2บาทครับ
เอาอีกที ขออีกที
จุด stop loss
ค่ะ
บาท54
บาท54นะคะพี่เดี๋ยวจุดรับเท่าไหร่คะ
จุดขายบาท92บาทครับ
จุดขายบาท
ราคาหุ้นตอนนี้
50
ราคาให้ซื้อระหว่างบาท61ถึงบาท67ครับ
รับที่บาท61กับบาท67นะ
ครับ
ยังได้นี่ตอนนี้บาท64นะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อแล้วก็ขายบาท 90
แล้วก็ จุดขายบาท80บาท90 2บาทครับ
อ๋อ ซื้อทันหรือเปล่าเนี่ยจะปิดตลาดแล้วนะ
cut loss บาท54นะครับ
<laughs> นี่เมื่อวันก่อนพี่ให้ SVOA ตอนวันศุกร์อะนะ
ครับ
จำได้ปะจำได้ปะ
ครับ
ถือต่อหรือว่าขายเลย
ก็หุ้นเรียนให้ทราบหุ้นที่ 4 โมงเย็นเนี่ยเขาหุ้นข้ามคืนนะฮะ
ไม่ได้ให้ข้ามวัน
ไม่ได้ข้ามวัน นะฮะ
คืนนี้แล้วพรุ่งนี้ขาย <laughs> ถ้าไม่ได้ก็ถอย
เพราะฉะนั้นตัว Super ก็เหมือนกันนะครับ Super ก็เหมือนกันแต่โปรดระมัดระวังหน่อยนะครับว่าหุ้นชุดพวกนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่ทางไทยพาณิชย์งานกลยุทธ์ไทยพาณิชย์มองถึงการเก็งกำไรนะครับต้องเรียนให้ทราบหน่อยการเก็งกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าซื้อแล้ว มันไม่นั่นเป็นการเก็งกำไรถามว่าความเสี่ยงมีไหมก็มีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงเพราะนั้นก็ระมัดระวังด้วยครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นในเอเชียทั้งหมดก็เป็นลักษณะของการปรับขึ้นมานะครับแล้วก็หุ้นที่มีลักษณะอ่อนตัวไปอย่าลืมบทเรียนของตัว
อืม
โรคเล่ซัสโก้ซีจีโปดาวรัต
อ๋อ พี่
นะครับผมฝากเตือน
ได้พี่อีกตัวหนึ่งที่เมื่อเช้าให้เหมรัดเอาตัวนี้ไหม4 บาท 68คนยังไม่ได้กันเมื่อเช้า
อะไรนะครับ หุ้น
เหมราชเมื่อเช้าขึ้นไป 448
เห็นไหมนั่นหุ้นถือฮะอันนั้นหุ้นถือเลย
ตอนนี้เข้าได้ป่ะ
งานวิเคราะห์ใช้ถือเลยครับใช้ถือเลยฮะซื้อถือ เพราะว่า5 บาทกว่าเมื่อเช้าที่เรียนให้ทราบว่า
มันไหลมาเร็วนะ
ฮะมันไป long term investment นะฮะระยะสั้นๆนี่ก็เป็นลักษณะถือนะครับเหมือนหุ้นของ หุ้นสิริที่บอกซื้อแล้วไม่ไปเนี่ยก็หุ้นถือเหมือนกันนะฮะ
แต่ถือแล้วก็ไปเลย
หุ้นถือเพราะผลการเจริญเติบโตมันมีลักษณะของการเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับหุ้นหลายๆคือแยกให้ออกครับแยกลักษณะของการลงทุนก็คือหุ้นชุดของการถือค่าถือระยะกลางยาวไปก็แล้วแต่ซื้อแล้วกำไรถ้าจะขายตรงไหนก็ไม่รู้ละแต่เป้าราคาก็คือ1 ปีได้เห็นแน่ๆที่ราคาที่บอกกันไว้นะครับตอนนี้ประเด็น ต้องนิยามว่าถ้าจะเล่นหุ้นข้ามคืนเนี่ยความเสี่ยงมีนะครับซื้อเสร็จอาจลงก็ได้
ค่ะ
นะซื้อเสร็จอาจเทคนิคอาจจะหักหัวใหม่
เออ
ปรับไปเลยก็ได้ถ้าตลาดไม่ดีนะเพราะนั้นมันมีความเสี่ยงก็อย่าสนุกกับมันมากก็แล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ
อยากให้สนุกก็โอเคแต่
ค่ะค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าคนที่ เป็นนัก fundamental คนที่เล่นระยะกลางก็บอกเฮ้ยเล่นพวกนี้ นี่คือพวกที่ชอบเล่นจริงๆนะฮะพวกชอบเล่นจริงๆ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังไม่พูดละหุ้นพวกสี่ข้ามคืนนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะพูดแล้วเดี๋ยวประเด็นก็คือ นิสัยของคนเล่นต่างกันนะครับนิสัยคนเล่นต่างกันหุ้นนี้เทคนิค
ค่ะ
technical analysis นะครับเป็นลักษณะของการใช้ technical analysis ในลักษณะการจับครับผมวันนี้ภาพตลาดก็ยังเป็นในทิศทางที่ตัวใหญ่ๆตัวสื่อสารก็เป็นทิศทางกลับมาครับแล้วก็
อืม
ประเด็นก็เริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่าใช้ตัวของ PC ขึ้นมานะครับใช้ตัว PTTGC ใช้ CBO CPF ขึ้นมา
แอดวานซ์ด้วยอันดับหนึ่งแล้วล่ะอืม
ทำให้ ใช่แอดวานซ์ระดับหนึ่งทำให้ดัชนีบวก
ค่ะ
1.90 ได้ก็
ค่อยยังชั่วหน่อย
อย่าตกใจครับหุ้นเมื่อเช้านี้เป็นลักษณะของไทย คือผมเห็นหุ้นแล้วมันน่ากลัว
เออเน็บเนิบขึ้นหมดอืม
หุ้นตัวเล็กๆพอเล่นกันแล้วเล่นพอเวลามันไล่แล้วพวกเราไล่กันแล้วก็เดี๋ยวติดกันนะครับแล้วก็พอขาดทุนแล้วก็เดี๋ยวจะแพ้ภัยซะนะครับก็ถ้าจะเล่นก็แบ่งเงินสัก
อืม
10% เล่นเอา
เอามัน
ความสนุกสนานเราเล่นหุ้นระยะผมไม่ต้องเป็นปีก็ได้ฮะขอร้องไม่บอกโอ้ยถือหุ้นแล้วเดี๋ยวกลัวรวยมากถือเป็นปีก็เอาเป็นอาทิตย์เป็นสัก3 วัน 5 วันก็ยังดีกว่าเป็นราย 10 นาทีราย 20 นาทีราย 30 นาทีผมว่าเล่นพวกนั้นเห็นมาเยอะแล้วคนเล่นพวกนี้ งานวิเคราะห์ทางเทคนิคในระดับ รายนาทีเนี่ยนะครับ เคยอยู่วงการตั้งแต่30จนถึงปัจจุบันเนี่ยพวกที่เล่นพวกนี้เนี่ยทำใจไม่ได้ฮะถึงวันหนึ่งก็หมดตัว
อืมก็จะบอกผล
นะเพราะว่าเล่นแล้วเนี่ยเราหนึ่งวินัยว่าต้องขายไม่ขายอันที่สองโลภ
อืม อืม
เคยใช้เงิน 10,000 เล่นเฮ้ยเล่นทุกครั้งได้ก็ต้องใช้ 50,000 วันไหนโดนเข้ามาก็เดี๋ยวมันคงเด้งกลับนะเนี่ยมันไม่มีวินัยถ้าเล่นเทคนิคเขาต้องมีวินัยพวกวินัยเขาก็ต้องวินัยจริงๆนะครับต้องรู้จักเล่นต้องรู้จักไอ้นั่นจริงฮะ
อืม ค่ะ กำไร 10%ก็ต้องออก อืมค่ะค่ะ
ไม่งั้นติดแล้วเนี่ยบางทีติดแล้ว ลมหายใจจากหายไปเลยนะฮะ
อืมอืมอืม
หลายตัวหุ้นที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆจำได้ไหมหุ้นตลาดใหม่ๆที่เข้ามาวันแรกๆโอ้โหสนุกสนานเฮฮาวันนี้พวกนั้นหายไปหมดแล้วนะ
ฮะ
แล้วก็บางครั้งก็มาใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะแล้วก็ยังเล่นนิสัยเดิมอีกถ้าเรายังเล่นนิสัยเดิมอีกก็ เราจะแพ้ภัยฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเล่นหุ้นให้ได้กำไร ใช้คำว่าลงทุนในหุ้นแล้วต้องได้กำไรเนี่ยนะมีทางฮะแต่ต้องแบ่งเงินเราเป็นนิสัยเล่นการพนันเล่นเร็วเล่นสั้นก็แบ่งเงินฮะอย่าเล่นทุกอย่างให้มันมี100,000ทุ่มหมดตัวเลย100,000นะเอ้ยขาดทุนคงไม่ขาดทุนเท่าไหร่หรอก เอ้ยซื้อแล้วพอติดแล้วซื้อแล้วถือได้ ทุกคนก็พูดอย่างนี้หมดนะฮะซื้อแล้วมันต้องถือไม่งั้นขาดทุนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องแบ่งต้องขอประทานโทษถ้าใช้คำแรงนะฮะแต่ก็เป็นด้วยความเป็นห่วง เพราะอยู่ตลาดมานานเห็นคนเจ็บตัวเยอะเห็นหลายคนที่
ค่ะถูกแล้วล่ะค่ะ
มีสิ่งสุดท้ายก็คืออย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาเล่น
ค่ะอย่าไป
นะครับอย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาเล่นอย่าไปเล่นมาจิ้นซะนะครับถ้าไม่เล่นมาจิ้นซะอย่างหมดเท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่ถ้าเล่นมาจิ้นเรายังต้องกู้หนี้ยืมเราต้องจ่ายเขาเนี่ยผมว่ามัน
มาจิ้นเนาะ อืม อันตราย
อันตรายอันตรายมากๆนะครับอันตรายมากๆอันตรายแล้วเห็นถามว่าคนเหล่านี้เวลาเขาซื้อหุ้นแล้วเขาได้กำไร10ครั้งเขาก็คุยได้ฮะแต่เวลาเขาขาดทุน20ครั้งเขาไม่มาคุยฮะเพราะว่าถ้าใครคุยฟอร์มว่า20ครั้งแล้ว
อืม
ว่าขาดทุนก็เสียฟอร์มนะก็ไม่คุยกันคุยแต่ไอ้ตอนได้ไอ้ตอนเสียเราไม่คุยกันนะโดยปกติธรรมดา
10ตัวเสีย 5ตัวหรือว่าได้5ตัว
ไอ้นั่นก็ยังโอเคงานวิเคราะห์ก็เหมือนกันนะครับงานวิเคราะห์ถ้าพูดถึงงานวิเคราะห์ในแง่เทคนิคความเสี่ยงก็จะมากกว่างานวิเคราะห์ในแง่ปัจจัยพื้นฐานนะงานวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานถือหุ้นมันดีอุตสาหกรรมดียังไงไงก็ไป
ค่ะ
ฝากเตือนเพื่อนนักทุนไว้เท่านั้นนะฮะแต่
ค่ะ
แล้วแต่คนนะอยากเล่นเร็วก็แล้วแต่นะแต่ต้องเล่นเร็วต้องมีวินัยเล่นเร็วต้องรู้จักว่าจะต้องคัดลอสยังไงต้องรู้จักด้วยนะครับอย่าหลงเพลินกับมันนะครับแล้วก็เหมือนที่คุณม่อนถามผมอะหุ้นแต่ละตัวพอข้ามคืนแล้วนะเอ้ายังติดถึงวันนี้อีกเหรอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห นะฮะอันนี้มันเสี่ยงเยอะนะ
ก็มันมา เอ็มลิงกับ SVOA มาตลอดเลย
เข้าใจแต่คือประเด็นต้องเข้าใจ nature มันไงเดี๋ยวเกิดเทคนิคมันเปลี่ยนแล้วเนี่ยเอ๊ะ
ค่ะ เออ
ใช่ไหมมันเปลี่ยนแล้วเอ๊ะไอ้เมื่อวานนี้ยังเห็นไปอยู่เลยผมยกตัวอย่างหุ้นตัวหนึ่งแล้วกันนวรัตน์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นวรัตน์เนี่ยชัดเจนเลย
โอ้โห5 บาทเหลือ4
นะฮะพอไปเสร็จโอ้โหมันวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปบาท50
บาทเองเหรอ
บาทเอ้ยมันคงไปต่อนะใส่เข้าไปตูม
อืม โอ้หายไปเกือบบาทเลย
นะฮะ พอมันลงมาบาท10 บาทเอาขายอ่ะตอนนี้ขึ้นมาบาท5 บาทกว่าอีกแล้ว
ไอตอนขึ้นไม่ขายไอตอนลงแหละจะขาย
นะฮะ ไอ้ตอนขึ้นเนี่ยใช่คุณม่อนพูดถูกงั้นคุณม่อนลองแปลกฮะเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยไม่ขายนะฮะเวลาหุ้นลงเนี่ยโอ้โหขี่คอกันขายนะวันนี้ผมว่าเด็กผมไปพี่หุ้นตัวนี้ลูกค้าอยากขายแล้วมานั่งมองพอรุ่นลงทำไมขายอ่ะตอนขึ้นทำไมไม่ยอมขายกันวะเนี่ยว่าลูกน้องผมเลยฮะวันนี้
เออ ค่ะ
ทำไมไม่บอกลูกค้าไปลูกค้าก็อย่างเงี้ยแต่ต้องคอยดูลูกค้าด้วยนะลูกค้าเวลาพอท่านก็จะตกใจ
อืม ลูกค้าแบบ
ก็ ฝากไว้นะฮะฝากไว้ว่า
เพราะ ค่ะค่ะ
แง่ของการลงทุนใช้คำว่าลงทุนดีกว่าครับอย่าใช้ไปเล่นมันเลยถ้าอยากจะเล่นมันแบ่งเงินมาเล่นมี100,000เอา
ค่ะ
10% 10,000มี 1,000,000 เอา100,000
เออเอาแค่นั้นพอ เออเออเออ
นะฮะไม่ใช่มี100,000เล่น 50,000 นะฮะ
เออตาย
มี100,000เล่นหมดแสนเนี่ย มันไม่หมดนะฮะเพราะว่ากว่าจะหมดแสนเนี่ยมันหลายเที่ยวแต่มันกิน ซึมไปบ่อทรายไปเรื่อยๆไม่มีเจตนาอะไรนะครับไม่ได้โกรธใครด้วยนะครับแต่ก็ <laughs> อยากฝากอยากให้รวยกันด้วยไปครับเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะมีการเติบโตไปเรื่อยๆนะฮะเราอยากให้เติบโตพร้อมๆกันนะครับเติบโตไปพร้อมๆกัน
อยู่ด้วยกัน
ฝากเรื่องนึงครับฝากที่อันนี้ฝากจริงๆใครมีปัญหาเรื่องพอร์ตจัดพอร์ตไม่ได้พอร์ตติดหุ้นอะไรนะครับ ถ้าโทรหาคุณม่อนแล้วยังไม่ได้ตอบคำถามนะครับก็ขออนุญาตนิดนึงหน่อยอนุญาตคุณม่อนหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปที่ ODDT ออตต้าฮะ @hotmail ไปทิ้งเมลไว้ติดหุ้นอะไรแล้วก็ 2-3 วันนี้ก็ช่วยแก้ไปหลายๆคนนะฮะแต่ก็ ผมไม่มีเจตนาอะไรนะครับเป็นห่วงทุกท่านเฉยๆนะว่าถ้าใครอยากให้ไปช่วยดูพอร์ตช่วยแก้พอร์ตก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับ
ขออีเมลอีกที่ ค่ะ อีเมลอะไรคะพี่
ขอ ODDTA ฮะ
ช้าๆหน่อย
hotmail ออตต้าฮะออตต้า
ODDTA
ODDTA ออตต้านะฮะ
ค่ะ
@mail.com ครับนะครับก็ฝากไว้ตรงนั้นนะครับคือเราช่วยสร้าง
@hotmail.com
นักลงทุนพร้อมๆกันช่วยให้เขามี value มากขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนจะได้เข้าสู่ตลาดหุ้นด้วยมีวินัยเพิ่มมากขึ้นเอาความรู้มากขึ้น
ไม่ล้มหายตายจากไปกันก่อน
ไม่ล้มหายตายจากกันเราต้องไปเราต้องเติบโตพร้อมกันครับเพราะตลาดหุ้นเติบโตเราต้องเติบโตพร้อมกันเราบอกว่าดัชนี 2,000 จุดเรามีความสุขแต่มีคนที่ติดหุ้นอยู่หลังยังมีคนที่ ยังขาดทุนอยู่เนี่ยเราคิดว่าเรายังไม่ถูกต้องพอเราจะต้องให้ทุกคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นเติบโตไปพร้อมๆกับเรา นะครับแล้วก็พยายามทุกวิถีทางที่ทำให้เติบโตไปให้ได้นะครับแล้วก็ถ้าไทยได้ขออีกเรื่องเดียวใครได้กำไรหุ้นโปรดกรุณาครับแบ่งเงินไปทำบุญบ้างทำสังฆทานหรือทำอะไรก็ได้นะครับไปแบ่งบุญทำบุญให้กับ
พี่สุเชษฐ์
เจ้ากรรมนายเวรที่เราไปอะไรก็แล้วแต่ทำบุญนะทำบุญเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็แล้วก็จะทำให้เรา
มีอย่างนี้ไปเอาเงินเขามา ค่ะ
ซื้อหุ้นไหนก็ได้กำไรนะฮะก็
แล้วเราอีกส่วนหนึ่งก็อย่าลืมไปลงทุนหาข้อมูลความรู้กับเราด้วยนะ
ใช่ใช่แล้วก็ต้องติดตามความรู้ฮะต้องหาความรู้ต้องติดตามไปเรื่อยๆเอาครับผมขออนุญาตครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางอยู่แถวองครักษ์เพื่อเข้านครนายกไปเผาศพคุณพ่อเพื่อน
จะได้เพิ่มพูนปัญญา ค่ะ ทอง
นะครับผม
อ่ะมีทองไหมทอง ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยดูจากกลางวันเนี่ยยังแกว่งอยู่นะครับตลาดยังไม่มีอะไรแต่ขึ้นทดสอบก็ 1,600 อย่างวันก่อนเนี่ยเราบอกว่า ถือก่อนแล้วมันลงไปยังไงก็ตามแต่ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยคิดว่าตลาดน่าจะมีลักษณะเหวี่ยงขึ้นจาก 1,600 ขึ้นไปได้เพราะว่าเริ่มมีข่าวจากการที่ มีคนเริ่มขายเริ่มเข้ามาซื้อเยอะมากขึ้นนะจีนหรือประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาซื้อมากขึ้นก็ใจอดใจสักนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ทองยังเป็นการแกว่งขาเข้าอย่างนั้นถามบอกว่า
ลองหรือ short คะ
เข้าไปซื้อได้ไหมตอนนี้
ค่ะ
10% เองฮะถ้าอยากซื้อ 10% นะครับถ้าอยากซื้อ 10% นะครับแต่อย่าเพิ่งไปทุ่มน้ำหนักกับทองมากนะครับผม
อ๋อ คื นนี้เข้า Gold Future แบบ long หรือ short คะ
future นะครับ future ยอมแพ้
Go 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 พี่ go
ผมยอมแพ้ future ผมยอมแพ้
go
future ยอมแพ้
go go พี่ไม่เล่นเหรอ Gold Future
ยอมแพ้
โอเคโอเค <laughs> พี่สุเชษฐ์นิยมทองแท่ง
วันนี้ยอมแพ้ ยอมแพ้ครับโอเคครับขอบคุณครับคุณม่อนผมไปละ
ค่ะขอบพระคุณ
โทษทีไปละขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะพี่